ก็ร่วงลงไป หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ร่วงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ คิดดูดิ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถูกป่ะ ขนาดต่ำกว่า realized price นะ ยังร่วงไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นมันไม่มีใครอยากซื้อหรอก วิธีเดียวที่จะซื้อได้ก็คือ DCA ตามระบบ อดทนไป DCA ตามระบบ เพราะฉะนั้นถ้า DCA มันก็จะอาจจะได้ราคาเฉลี่ยประมาณตรงนี้ อ่า สมมติเอาเส้นนี้ ผมให้ว่าอ่ะตรงนี้เลยไม่จำเป็นต้องแบบลงไปลึกขนาดนั้น เอาแบบเฉลี่ยตรงนี้เลยเนี่ย ก่อนที่จะขึ้นไปเนี่ย ก็ตั้งแต่ตรงนี้ไป ราคาเฉลี่ย เนี่ยก็ประมาณ สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นสอง ก็ได้อะ เนี่ย เออ แต่เกมนี้มันต่อให้เป็นรอบเนี่ย เรา เรามองระยะยาวไง เราถือเลย สองปีขึ้นไป เราก็แฮปปี้ละ ถูกปะ เออ ตอนนี้ก็จาก สองหมื่น กว่าที่เป็นราคาเฉลี่ย สองหมื่นหนึ่ง อย่างเงี้ย ตอนนี้มันก็เกือบ อุ้ย ห้าเด้งแล้ว ใช่ป่ะ เออ ประมาณ ห้าเด้ง นั่นแหละ มันยากพี่ มันยากที่คนจะซื้อตรงนี้ เออ แม้ว่าราคามันจะถูกแล้วก็ตามต่ำกว่า realized price เห็นป่ะ หรือเอาง่ายๆ เอาง่ายๆ อ่า Ethereum ตอนที่ใครดูไลฟ์บ้าง อ่า กลับไปที่เดิม ตอนที่ราคา Ethereum อ่ะ มันต่ำกว่า realized price แต่เส้นสีเขียวเนี่ย ตอนนั้น realized price Ethereum เนี่ย ที่มันณจุดที่ต่ำตรงเนี้ย Ethereum อยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย realized price นะ แล้วจุดนี้มันต่ำกว่าแล้วเนี่ย เพิ่งผ่านมาไม่นานเองนะ ลบนี้ก่อน เพิ่งผ่านมาเนี่ย ช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ย ได้ซื้อไหม ต่ำกว่า realized price ไม่มีใครกล้าซื้อถูกป่ะ นั่นแหละ อันนี้จำลองได้เลยนะ ไอเหตุการณ์ของ Ethereum เนี่ย จำลองได้เลยว่า จะมีคนกล้าซื้อตอนตลาดหมีจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดพี่ที่ผ่านมาไม่กี่เดือนก่อนอะแล้วเรารู้สึกว่าต่อสมมตินี่กรณีที่เรามีเงินเนาะ บางคนไม่มีเงินโอเคอีกเรื่องนึง อย่างตอนนั้นผมก็ไม่ได้ซื้อนะ ไม่มีเงิน